สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเนื้อหาข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาช้าหน่อยขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่าผมติดธุระตอนเช้าพอดีนะฮะ ก็โอเค มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ก็เป็นความพร้อมก่อนเกมนะครับ ที่เราจะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะฮะ เตะ ดึกหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้ดึกมากเหมือนเกมกันก่อนนะ ที่มีการเตะตีสาม ตีสอง ตีหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าพอที่จะอดหลับอดนอนดูกันได้นะครับ ห้าทุ่มครึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นเกม ใหญ่แหละนะฮะ แล้วก็ แน่นอนว่าทุกคนน่าจะ ต้องการรับชมกันในเกมวันนี้นะครับ ความพร้อมกันก่อนนะครับ ในเรื่องของผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ย ป็อกบาเจ็บแน่นอนนะครับ มาร์ซิยาลเจ็บแน่นอนนะครับ ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลินเดเลิฟยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองคนเนี้ยต้องเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าสามารถลงช่วยทีมได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าสองรายแรกเนี่ยเจ็บแน่นอนนะครับ เอ่อ แล้วก็เรื่องอื่นๆนะครับ โอเล่ก็บอกว่าในเรื่องของการทำแต้มไล่จี้ซิตี้เนี่ย เหมือนกับโอเล่เขาเปรยๆออกมาแล้วแหละนะฮะว่าอาจจะยอมรับสภาพณเวลานี้ครับ เพราะว่า คือซิตี้เนี่ยนำไปไกลแล้วถึง สิบสี่ แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็รวมทั้งเรื่องของการพัฒนาทีมนะครับ ตอนนี้เราโฟกัสแค่พัฒนาทีมขึ้นไปแบบเรื่อยๆนะครับ ตามลำดับนะฮะ ในแต่ละซีซั่นเท่านั้นเองนะครับ คือถึงแม้ว่าแต้มจะตามแต่ว่า ซีซั่นมันยังไม่ไม่จบ แล้วก็โฟกัสทีละเกม แล้วก็หวังที่จะเพิ่มในเรื่องของคุณภาพเข้าไปนะครับ แล้วก็ยึดมั่นในเรื่องของอันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ให้มันดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในช่วงซีซั่นนี้หรือซีซั่นหน้าด้วยนะครับ ก็ยังหวังอยู่ให้ทีมมันดีขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าหลังๆอาจจะดูขึ้นๆลงๆก็ตามนะครับ สู้เต็มที่อ่ะทำนองนั้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่โอเล่ให้สัมภาษณ์มานะฮะ นี่คือเรื่องราวนะครับ เรื่องราวเรื่องของความพร้อมก่อนเกมต่างๆนะครับ ที่เอามา พูดถึงกันเล็กน้อย ส่วน เพิ่มเติมเนี่ยมีในเรื่องของเดวิด เดเคอานะครับ เดวิด เดเคอาเนี่ยโอเล่ยืนยันนะครับว่าเดเคอาเนี่ยบินกลับประเทศสเปนนะครับ ไปดูแฟนสาวนะฮะ แล้วก็ การกลับมาเนี่ยคือเดเคอาก็ต้องกักตัวด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ไปประมาณน่าจะทั้งหมดเดือนนี้นะฮะ แล้วก็กลับมาก็ต้องกักตัวประมาณ สิบ วันนะครับ ตามมาตรการของประเทศอังกฤษ เพราะฉะนั้นดีโน่เนี่ยน่าจะได้รับโอกาสเต็มๆไปเลยนะครับนะ คือตัวจริงแน่นอน คือตอนนี้ก็ต้องรอดูกันแหละนะครับ ว่าทางดีโน่เขาจะมัดใจโอเล่กุนนาโซชาได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าได้รับโอกาสเต็มๆแน่นอนนะครับ แล้วก็การที่ปล่อยเดเคอาไปแบบนั้นเนี่ยมีความกังวลไหม เอ่อโอเล่ก็บอกว่าไม่มีความกังวลครับเพราะว่าเรามีดีโน่อยู่แล้วนะครับพร้อมใช้งานแล้วก็ทำผลงานได้ดีอีกด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวนะครับทั้งหมดที่ผมสรุปมาในสิ่งที่โอเล่กุนนาร์โซชาให้สัมภาษณ์ ออกมานะครับล่าสุดนี้ก่อนเกมนะฮะ แล้วก็ทางเป๊ปเองนะครับผู้จัดการทีมของทางซิตี้เนี่ยก็ได้ออกมายอมรับครับว่าการเจอ Manchester United ทุกครั้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เป๊ปบอกว่านี่คือ Manchester United นะครับผมรู้ดีว่าการเจอยูไนเต็ดเนี่ยมันยากแค่ไหนซึ่งเราพบเจอประสบการณ์แบบนี้มาตลอดช่วงหลายซีซั่นที่ผ่านมาและผมเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยดูดีขึ้นแบบเรื่อยๆในทุกปีอีกด้วยนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของเป๊ปนะฮะก่อนเกมก็มีการกล่าวชม Manchester United นะครับว่า เจอแมนยูณเวลานี้ถึงแม้ว่าฟอร์มอาจจะขึ้นลงๆแต่ว่าก็ยังเป็นทีมที่อันตรายนะครับ ประเด็นก่อนเกมนะครับหนึ่งเลยนะครับแน่นอนครับว่าแมนยูต้องเจอกับเจ้าถิ่นที่ฟอร์มร้อนแรงเป็นอย่างยิ่งนะครับในช่วงหลังเนี่ยโอ้โหแบบ ทั้งตัวจริงทั้งตัวสำรองเนี่ยนะฮะหมุนเวียนกันได้แบบไม่ได้แบบมีข้อบกพร่องเลยนะครับแล้วก็เล่นกันแบบยิงกระจายเลยแล้วก็เล่นกันได้แบบมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูต้องเจอกับทีมที่มีฟอร์มร้อนแรงสูงมากจริงๆนะครับในเกมนัดนี้นะฮะแบบสุดขีดด้วยนะนะครับเจอช่วงซิตี้ที่กำลังพีคสุดๆเลยนะครับแล้วก็สองครับ การเยือนของแมนยูเกมวันนี้ไม่มีผู้รักษาประตูตัวจริงอย่างเดวิดเดเคอานะครับลงเฝ้าเสานะครับก็น่าเป็นห่วงพอสมควรแต่ว่า อย่างที่เราทราบกันไปครับดีเนลสันก็ฟอร์มดีอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องไว้ใจดีเนลสันด้วยนะครับนะ ประเด็นที่สามครับก็คือถ้าเกิดแมนยูแพ้นัดนี้อีกนะครับจะทำให้ ตำแหน่งอันดับสองเนี่ยสั่นคลอนหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เลสเตอร์ chelsea นะครับเอเวอร์ตันเวสต์แฮมนะครับก็ตามมาติดๆไหนจะมี Liverpool ถึงแม้ว่าจะแพ้ไปนัดล่าสุดก็ยังไม่ทิ้งแต้มห่างจากแมนยูสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอันตรายอยู่นะครับแล้วก็ประเด็นที่สี่ครับสถิติการเจอกันห้าครั้งหลังสุดในลีกนะครับซึ่งแบ่งกันไปคนละสองครั้งที่ชนะกันนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งด้วยกันนะครับซึ่งการเสมอนี้เกิดขึ้นในนัดแรกของซีซั่นเมื่อวันที่สิบสามธันวาคมนะฮะของปีที่ผ่านมาขณะที่การเจอกัน ของบ้านซิตี้เนี่ยครั้งล่าสุดเป็นทีมเยือนนะครับที่บุกเอาชนะไปได้ สองหนึ่ง นะครับต้องมาดูกันว่าหลังจากนี้นะครับในเกมคืนพรุ่งนี้นะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าก็ถือว่าสถิติในลีกห้านัดหลังเนี่ยเจอกันก็สูสีพอสมควร นะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับมีรายงานออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับก็มีรายงานจากนักข่าววงในของแมนยูอย่างโจนาธานชาเกอร์นะครับชาเกอร์เนี่ยได้ให้ข้อมูลมานะครับว่าแมนยูเนี่ยกำลังเดินหน้าคว้าตัวเรออนไบรี่ ปีกตัวเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมดังจากลีกเยอรมันเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าแมนยูกำลังมองหาแนวรุกหรือว่าตัวริมเส้นรายใหม่อยู่นะครับแล้วก็เรออนไบรี่วัยยี่สิบสามปีเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับซึ่งในซีซั่นนี้ กดไปแล้ว สิบสอง ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์รวมกันทุกรายการ แล้วก็เป็นเป้าหมายเดิมอยู่แล้วที่แมนยูเคยให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นนะครับ ชาไลเกอร์บอกว่าแมนยูเนี่ยได้มีการติดต่อกับเอเย่นของริออนแบลลี่ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้ามาสู่ทีมนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียวนะฮะ เนื่องจากว่ายังมีทีมอย่างท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะครับ เอซีมิลานนะฮะ ให้ความสนใจนักเตะรายนี้ด้วย ซึ่งเอ่อว่ากันว่าราคาค่าตัวก็ไม่น่าจะแพงนะครับ ไม่น่าจะเกิน ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ ก็แมนยูน่าจะสู้ไหวนะครับ ส่วนเรื่องราวของอันเดรส เปร่ากันหน่อยนะครับ ตามรายงานจาก คอริเอเร่ เดโลสปอร์ต นะครับ สื่อของอิตาลีบอกว่า คือแมนยูเนี่ยมีความตั้งใจที่จะปล่อยอันเดรส เปร่า ไปแบบยืมตัวให้กับลาซิโอนะครับ แล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดก็จริง แต่ว่าก็หวังว่า ทางเปร่าจะได้รับโอกาสแบบต่อเนื่อง แต่พอไปถึงเนี่ยโอกาสไม่ค่อยได้รับแบบต่อเนื่องครับ ตัวจริงก็น้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงที่ลาซิโอจะไม่เซ็นขาดนะครับ แล้วก็ปล่อยเปร่ากลับมาแมนยูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งแมนยูเองก็มองว่าการกลับมาของเปร่าเนี่ยก็ไม่มีพื้นที่ว่างแล้วนะครับ ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยก็มันอัดแน่นกันเต็มไปหมดอีกนะครับ ไหนจะมีผู้เล่นรายใหม่ที่แมนยูให้ความสนใจอีก เพราะฉะนั้นการกลับมาของเปร่า ในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้หรือว่าซีซั่นหน้าก็จะเป็นการ มาถึงปุ๊บแล้วก็ปล่อยยืมตัวทันทีอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือว่าปล่อยขาดก็ว่ากันตามแต่ละแหละนะฮะ ก็ติดตามกันดูนะครับ ส่วนเรื่องราวจาก The Atlantic ครับ สื่อดังนะครับ เขาบอกว่าในช่วงตลาดซื้อขายของแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เนี่ย แมนยูกำลังพบเจอกับช่วงที่ยากลำบากแน่นอนนะครับ ล่าสุดเอ็ดเวิร์ดก็ได้ออกมาแถลงแล้วนะครับว่า เรื่องของการเงินภาพรวมเนี่ยถือว่าโอเค แต่อีกในหนึ่งก็คือหนี้พุ่งสูงมากนะครับ หนี้พุ่งสูงแบบหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เราทราบวันนี้ซึ่งผมอัปเดตไปแล้วจากคลิปที่ผ่านมานะครับ ทีนี้มันจะมีผลกระทบเกี่ยวกับการซื้อนักเตะไหม มีแน่นอนนะครับ รายรับของสโมสรมันได้น้อย กำไรหมุนเวียนมันได้น้อยเนี่ยนะฮะ ซึ่งมันไม่ใช่แมนยูทีมเดียวครับ ทุกๆสโมสรในโลกฟุตบอลเจอหมดครับ โควิด สิบเก้า เล่นงาน เพราะฉะนั้นผู้เล่นอย่างแจ็คกรีลิชนะฮะ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ แฮร์รี่เคน เอ็มบัปเป้ อย่างเงี้ยนะฮะ ที่แมนยูมีข่าวนะครับ แล้วก็อีกหลายคนเลย จาดอนซานโชอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับ ในการซื้อนักเตะ รายใดรายหนึ่ง หรือว่าทุ่มซื้อ หนึ่งถึงสอง รายทำนองนั้นที่แมนยูต้องการ มันอาจจะเป็นเรื่องยากเพราะว่าเงินงบประมาณมันไม่พอ แมนยูต้องใช้แบบระมัดระวังนะครับ แมนยูอาจจะต้องใช้เทคนิคประมาณว่าเหมือนกับ ดีลของราฟาเอลวารานนะครับ ที่แมนยูให้ความสนใจอยู่ก็คือนักเตะที่ใกล้ที่จะหมดสัญญาแล้ว แล้วก็ค่าตัวไม่สูงจนเกินไป อาจจะใช้เทคนิคแบบนั้น แต่ในรายที่ผมว่ามาเนี่ย สัญญามันเต็มหมดเลย ทั้งกรีลิชนะฮะ ฮาแลนด์นะครับ เคน เอ็มบัปเป้อย่างเงี้ยนะครับ ที่ดิแอตแลนติกเขายกตัวอย่างมาเนี่ย คือสัญญามันเต็ม แล้วก็ถ้าเกิดแมนยูต้องการต้องยื่นในราคาที่สูงมากๆ ยกเว้นฮาแลนด์ในช่วงซีซั่นหน้าอาจจะมีออปชั่นการปล่อยตัวหน่อยนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เขาบอกว่าเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยก็พร้อมที่จะสนับสนุนโอเล่นั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับ ว่าเงินเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่ ทางโอเล่เองก็รับรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ณปัจจุบันของสโมสรดีอยู่แล้วนะครับ ว่าการเงินเป็นอย่างไร ซึ่งสิ่งนี้มันคล้องจองกับสิ่งที่โอเล่เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ ว่าอาจจะต้องใช้เงินแบบระมัดระวัง อาจจะต้องเน้นในเรื่องของการซื้อบางราย ไม่ได้ซื้อเยอะ ไม่ได้ทุ่มเยอะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการปลุกปั้นดาวรุ่งขึ้นมา สร้างทีมใหม่ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ดิแอตแลนติกเล่นข่าวกันออกมา ผมคิดว่าเชื่อถือได้ในระดับแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะว่ามัน มีการให้ข้อมูลเกี่ยวข้อง หรือว่าคล้องจองกับสิ่งที่เอ็ดเวิร์ดแล้วก็โอเล่เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์มาไงนะครับ แล้วก็เขาให้ข้อมูลมามันก็ใกล้เคียงกันจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์กับเคเลียน เอ็มบัปเป้นะครับ ดิแอตแลนติกเพิ่มเติมมานะครับว่าเขาบอกว่าเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ยังคงเป็นเป้าหมายหลักของแมนยูนะครับ แต่ในขณะเดียวกันแมนยูก็พร้อมที่จะอาจจะไปสนทนาหรือว่าไปเจรจากับเปเชเพื่อคว้าตัวเอ็มบัปเป้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเปเชล้มเหลวในเรื่องของการคว้าแชมป์ลีกในช่วงซีซั่นนี้นะครับ ซึ่งเอ็มบัปเป้อาจจะย้ายออกไปหาความท้าทายอะไรใหม่ๆก็ได้นะครับ ปลายทางไม่รู้แต่อาจจะมีแมนยูอยู่ในนั้นก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเรอัล มาดริดหรือแมนยูหรือว่า Liverpool ก็ตามแต่ที่มีข่าวกันออกมา ส่วนแฮร์รี่เคนนะครับ แฮร์รี่เคนก็เป็นอีกหนึ่งแข้งที่แมนยูให้ความสนใจด้วยนะครับ อ่ะก็โอเค ข้อมูลจากดิแอตแลนติกสื่อที่น่าเชื่อถือประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อมูลจากไรอันเทเลอร์นะครับ นักข่าวของ Daily Express นะฮะ ก็ได้มีการเล่นข่าวกันออกมาว่า Manchester United เนี่ยได้มีการส่งแมวมองนะครับไปส่องฟอร์มเอ็ดมอนด์แท็บโซบานะครับเป็นแนวรับของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ซึ่งแนวรับรายนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็มีออปชั่นการปล่อยตัวอยู่นะฮะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ได้ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าก็เชื่อกันว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็พยายามรั้งหรือว่าไม่เต็มใจที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมนั่นเองนะครับนะถ้าเกิดข้อเสนอไม่ไม่น่าสนใจด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็จริงๆ ถ้าเกิดยื่นเงินมหาศาลมาเขาก็ยังคิดหนักเลย เพราะว่าเขาไม่อยากปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ยังมีข่าวเบื้องต้นอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยมีอะไรเจาะลึกรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ ส่วนเรื่องราวของอิลิกบายี่กันหน่อยนะครับ ตอนนี้ซึ่งรายงานออกมาครับเขาบอกว่าตัวแทนของอิลิกบายี่เนี่ยได้มีการติดต่อไปยังสโมสร Manchester United แล้วนะครับ เตรียมที่จะพูดคุยกันเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการต่อสัญญาฉบับใหม่ ระหว่างอิลิกบายี่แล้วก็สโมสรนะครับ ซึ่ง ทางสโมสรได้มีการแจ้งไปนะครับว่าให้อิริกบายี่เนี่ยนะฮะพิสูจน์ตัวเองก่อนนะครับพิสูจน์หมายถึงในเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับเพราะว่าทางอิริกบายี่เนี่ยในแต่ละซีซั่นเนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต้องพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนว่าอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยหายแบบหมดจดแล้วนะครับแล้วก็พร้อมลงเล่นแบบเต็มเวลาหลายๆเกมนะครับก่อนที่จะมีการตกลงสัญญาฉบับใหม่กันได้ก็ต้องพิสูจน์ในเรื่องนี้ก่อนซึ่งทางร็อบดอสันเนี่ยเขาได้ให้ข้อมูลมาอีกนะครับเขาบอกว่าทางโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยชื่นชอบเอริกบายี่เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ประทับใจเกี่ยวกับผลงานที่เอริกบายี่ลงสนามทุกครั้งที่ยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่นแหละนะครับ แล้วก็ทางโอเล่เองนอกจากนี้ถึงแม้ว่าจะมีแนวรับที่มีตัวเลือกเยอะแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายในช่วงซัมเมอร์นะครับทางแมนยูหรือว่าโอเล่ก็ยังมีความต้องการที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวเซนเตอร์แบ็กรายใหม่เข้ามาอยู่นะครับซึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้น่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าซ้ายด้วยนะครับซึ่งทางบอร์ดบริหารของทางแมนยูหรือว่าส่วนต่างๆเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าแมนยูเนี่ยมีผู้เล่นที่ถนัดเท้าซ้ายน้อยจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะในตำแหน่งเซนเตอร์เนาะนะฮะ แล้วก็เรื่องราวปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของอันเดรซิลวานะครับกองหน้าตัวเก่งของแฟรงก์เฟิร์ตที่มีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United ณเวลานี้นะฮะ ตามข้อมูลจากคริสเตียนฟอลนะครับเทียร์หนึ่งจากฝั่งเยอรมันบอกว่า ข่าวที่แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงกับอันเดรซิลวาหรือว่าแผน B ที่แมนยูถ้าเกิดพลาดการได้ตัวเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์อาจจะเป็นอันเดรซิลวาเนี่ยไม่เป็นความจริงนะฮะข่าวลือที่มาจากอังกฤษเนี่ยไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะครับนี่คือสิ่งที่คริสเตียนฟอลยืนยันแล้วก็ยังไม่มีอะไรติดต่อมาด้วยระหว่างนักเตะกับทางสโมสรแมนยูนะครับก็สยบข่าวลือกันไปนะฮะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่ อัปเดตกันนะครับแล้วก็แฟนเพจคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ